รู้จักเลือกกรรมฐานที่เหมาะกับตัวเองนะนี่ข้อที่หนึ่งเลยนะ ต้องรู้จักเลือกไม่ใช่ตามคนอื่นเขา เขาพองยุบเราก็พองยุบพองไปพองมาก็โมโหตัวเองนะหรือเครียดโมโหวิทยากรโมโหอะไรเงี้ยไม่ได้เรื่องหรอกนะ ดูกรรมฐานที่เหมาะกับตัวเอง ไม่มีกรรมฐานสำเร็จรูปนะ ทางใครทางมันนะเพราะฉะนั้นเราอยากให้จิตสงบแล้วก็ เลือกทำกรรมฐานที่สบายใจที่เราถนัดที่เราสะดวก แล้วเราก็รู้อารมณ์กรรมฐานนั้นนะ รู้ไปเรื่อยๆแล้วถ้าหากจิตมันเกิดยินดีให้รู้ทันจิตมันเกิดยินร้ายให้รู้ทัน สมมติเรานั่งหายใจไปหลวงพ่อหายใจเงี้ยแล้ววันนี้จิตไม่สงบเลย มีไหมหายใจไปแล้ววันนี้จิตไม่สงบเลย มีนะ เคยได้ยินชื่อหลวงปู่เสาไหม หลวงปู่เสาเป็นอาจารย์หลวงปู่มั่นนะ หลวงพ่อพุธเนี่ย เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เสาหลวงพ่อพุธไม่ใช่เรียนกับหลวงปู่มั่นแต่เรียนกับหลวงปู่เสา ตอนนั้นหลวงพ่อพุธเป็นเณรอยู่กับหลวงปู่เสานะ แล้ววันหนึ่งหลวงปู่เสาก็บอก หลวงพ่อพุธว่า เณร วันนี้จิตของข้าไม่สงบเลย นะ หลวงพ่อพุธท่านบอกท่านสงสัยมากเลย พระอรหันต์อะไรจิตไม่สงบเลยนะ วันนั้นจิตท่านไม่สงบ เพราะจิตท่านเดินปัญญา ท่านพิจารณาธรรมะอะไรต่ออะไรไหม สั่งมันได้ไหมมันสั่งไม่ได้นะ อย่างเรานั่งสมาธิอยู่อย่างเงี้ย บางครั้งเราคิดว่าจะพักนะไม่เลย จิตออกไปเดินปัญญาเฉยเลยก็มีนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาเราต้องการความสงบแล้วจิตออกไปเดินปัญญาโอ้ยโมโหตัวเองละ อะไรว่าอยากพักนะจะไม่พิจารณาเกิดดับไม่เลิกอะไรเห็นจิตเกิดดับไม่เลิกนะหงุดหงิดขึ้นมาไม่ชอบอ่ะ ให้รู้ทันที่ไม่ชอบ นะ ไม่ชอบที่จิตออกไปเดินปัญญานะ พอรู้ทันนะจิตเป็นกลางนะ ถ้าจิตเป็นกลางจิตจะหมดความดิ้นรน จิตหมดความดิ้นรนจิตสงบทันที ที่จิตไม่สงบเพราะจิตมันดิ้นรนนะง่ายๆแค่นี้เอง นะเพราะงั้นอย่างหลวงพ่อหายใจเงี้ยแล้ววันนี้มันอึดอัดนะใจมันฟุ้งซ่านนะ พอใจมันฟุ้งซ่าน เราไม่ชอบอ่ะ รู้ทันว่าใจไม่ชอบพอใจเป็นกลางใจก็หมดความดิ้นรน ถ้า เราฟุ้งซ่านอยู่นะเรารู้ว่าไม่ว่าฟุ้งซ่านแล้วเราก็หงุดหงิดนะ เราก็บังคับใหญ่เลยหาทางบังคับจะให้จิตสงบยิ่งบังคับมันก็ยิ่งดื้อนะ ไม่สงบหรอกทำไงก็ไม่สงบ นะแต่พอเรารู้ทันว่าเนี่ยไม่ชอบเลยที่มันฟุ้งซ่าน ความไม่ชอบดับนะ การดิ้นรนปรุงแต่งของจิตก็หมด ทันทีที่จิตหมดความดิ้นรนปรุงแต่งจิตสงบทันทีเลยนะนี่มันเป็นเคล็ดลับนะ เป็นเคล็ดวิชานะ หลวงพ่อเลยไม่ได้สอนพวกเรานะทำกรรมฐานอย่างนั้นอย่างนี้ส่วนใหญ่จะสอนหลักวิชาให้ แล้วเอาไปใช้ได้กับทุกกรรมฐานนะ เพราะฉะนั้นตัวที่สรุปมาให้เนี่ยสรุปมาจาก ธรรมะจำนวนมากมายมหาศาล อาศัยทดลอง ลองผิดลองถูกมามากมายก็สรุปออกมา เหลือสั้นๆนิดเดียวเอง ถ้าเราต้องการให้จิตสงบเราก็เลือกอารมณ์กรรมฐานที่สบาย มีความสุขแล้วก็รู้อารมณ์กรรมฐานนั้นไป แล้วถ้าจิตมันเกิด เพลิดเพลินพอใจนะชอบในความสุขความสงบให้รู้ว่าชอบ ตรงที่มันมีความสุขเกิดขึ้นนะแล้วเราไปชอบมันเราไม่รู้นะ เราก็ติดอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่เข้าถึงความสงบระดับลึกซึ้ง แต่ถ้ามีความสุขขึ้นมาใจมันชอบรู้ว่าชอบนะใจก็เลิกชอบใจเลิกชอบใจเป็นกลาง จิตจะเข้าสู่อุเบกขา เห็นไหมก้าวจากความสุขขึ้นสู่อุเบกขา นี่กระโดดขึ้นฌานที่สี่ไปแล้วนะจิตมีอุเบกขา ไม่ใช่เรื่องยากหรอกครับ อาศัยสตินะรู้เท่าทันความปรุงแต่งของจิตตัวเองไว้นั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นเวลา ต้องการความสงบเมื่อไหร่นะเราก็มาทำกรรมฐานที่เราสบายใจที่เราคุ้นเคย แล้วทำไปสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่าง นะถ้าไม่สงบเราไม่ชอบให้รู้สงบแล้วชอบให้รู้เราจะก้าวไปสู่ความสงบที่ประณีตลึกซึ้งมากขึ้นมากขึ้น นะในที่สุดจิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยกำลังของสมาธินะ จิตตรงนี้มันคือจิตในระดับจตุตถฌาน ฌานที่สี่นะกับอรูปฌานอีกสี่ชนิด อันนี้ จิตมันเป็นอุเบกขา นะด้วยกำลังของฌาน เนี่ยเป็นวิธีที่จะทำให้จิตสงบนะ วิธีให้จิตสงบนะก็คือเป็นกลาง